เราได้รับเกียรตินะครับจาก ฝ่ายบริหารของเทศบาลตำบลโพนพิสัยนะครับ ในการกล่าวต้อนรับพี่นักวิ่งทุกท่านนะครับ
อ่ะนักวิ่งนักวิ่ง
แล้วก็กล่าวเปิดนะครับ
นักวิ่งวอร์ม
วันนี้จะไม่มีแอโรบิกนะครับพี่ๆวอร์มกันเองได้เลยนะครับผม
มาลงทะเบียนก่อนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวพาชมถ้วยถ้วยสวยมากเลยอ่ะพรีเซนเตอร์ถ้วยของเรา
เราจัดนะครับด้วยค่าสมัครของพี่ๆทุกท่านนะครับ
<laughs> นี่มา
โพนพิสัยไม่มีงานวิ่งมา2 ปีแล้วนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตท่านนายกนะครับว่า
งานวัด งานวัดงานบุญงานวิ่งเจอตลอดครับคุณ <laughs> เจอทุกที่
เรารับงานจักรยานอยู่แล้วนะครับ ก็เลย มันช่วงวันติดกันพอดีนะครับขออนุญาตท่านนายกคุณหมอสันนะครับ
ครับครับก่อนนะครับ นี
ท่านนายแพทย์สัน
่
ตอนนี้ 5:26 นะครับ เราขออนุญาตเลื่อนไป10 นาทีนะครับ เลื่อนปล่อยตัวไป10 นาทีนะครับ
เดี๋ยวจะปล่อยตัวนะเดี๋ยวจะปล่อยตัวแล้วนะฮะ
เป็น 5:40 นะครับ
งานวิ่งเปิดเมืองพลพิสัยนะครับมา
เราผมขอดูแสงก่อนนะครับ เพราะเมื่อวานเนี่ย 5:40เนี่ยมีแสงมาแล้วแต่วันนี้
นี่นะครับ ตอนนี้ก็เดินช้อปปิ้งเดินชมก่อนนะครับจะมีสินค้าสำหรับนักวิ่งนะครับ
ผิดคาดนะครับ เมื่อวาน 5:40นี่คือแดดแล้วนะครับเริ่มแสงมาแล้วนะครับ
มีทั้งหมวกทั้งรองเท้า นี่
ทำไมถึงต้องเลื่อนปล่อยตัวนะครับย้ำว่า
สินค้าแบรนด์ราคาพิเศษมาขายวันนี้นะครับมา
จุดกบแรกนะครับ
รองเท้าวิ่งมาเซลล์นะรองเท้าวิ่ง
เป็นจุดที่อันตรายนะครับมีหลุมนะครับ มีหลุม
รองเท้าวิ่งหมวกนะครับ
ประมาณ 10 เมตรนะครับ10 เมตรนะครับ เป็นจุดที่อันตรายมากๆนะครับจุดนั้นนะครับ
นี่กางเกงว่ากางเกงสวย กางเกงวิ่งโอ้สวยๆเลยสีขาวสวย
ขออนุญาตแจ้งเลื่อนการปล่อยตัวนะครับ 10 กิโลเป็น
กางเกงวิ่ง
5:40 นาทีนะครับ ส่วน5 กิโลก็จะเป็น 5:50 นาทีนะครับ
นี่มีแบบแฟนซีด้วยสวยงาม
ขออนุญาตเลื่อนปล่อยตัว10 นาทีนะครับ
จ้า
ตอนนี้ด้านนอกของเรานะครับ
อ่า
100% พร้อมหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวแค่แสงจากพระอาทิตย์นะครับ
อ่ะเดี๋ยวอีก10 นาทีก็จะปล่อยตัวนะนี่นักวิ่งก็มา วันนี้น่าจะประมาณ300-400 คนนะครับมา
พี่ๆนักวิ่งนะครับที่เดินทางมาถึงนั้นนะครับ ที่ยังไม่สมัครนะครับ สามารถสมัครได้นะครับลงทะเบียนได้นะครับ
อ๋อมาสมัครหน้างานก็ได้นะครับเออดีเลยดีเลย
10 กิโลครับ10 กิโลถ้าพร้อมแล้วขอเรียนเชิญที่จุดปล่อยตัวได้เลยนะครับ10 กิโลนะครับ
จ้าโอ้มีข้าว
10 กิโลนะครับ10 กิโลนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเรียนเชิญที่จุดปล่อยตัวได้เลยนะครับ10
มีข้าวบริการ จ้า
กิโลนะครับ
อืมอาหารบริการ
เฉพาะ 10 กิโลนะครับเฉพาะ10 กิโลนะครับ เราจะปล่อยตัวอีก12
เขาเรียกแล้วนะ10 กิโลละ10 กิโลมาก่อนนะมี10 กิโลกับ5 กิโลนะครับ มาอยู่ที่งานวิ่งเปิดเมืองพลพิสัยนะครับก็นำร่องท่องเที่ยวเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลกนะครับอันนี้จะเป็น organize จัดก่อนแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นงานปั่นตามรอยนาคาจะเป็นงานของเทศบาลตำบลพลพิสัยจัดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นมีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ก็งานฟรีนะครับมาเดี๋ยวพามาชมนี่จุดลงทะเบียนนะครับ
เชิญที่นักวิ่ง10 กิโลนะครับ 10 กิโลขึ้นบนเวทีนะครับ
จุดลงทะเบียนจุดรับของฝากแล้วก็
อันนี้ทางงานได้รับเกียรตินะครับ จากคุณหมอมิ้วนะครับทันต้แพทย์หญิงจิดาภานะครับ
ตรงนี อันนี้พามาชมถ้วยรางวัลนะถ้วยรางวัล
เดี๋ยวคุณหมอมิ้วจะเป็นตัวแทนท่านนายกนะครับเดี๋ยวคุณหมอเชิญนะครับบนเลยครับผม
นี่ 5 กิโลเมตร10 กิโลเมตรก็จะมีนะนี่มา
กับขอเรียนเชิญฝ่ายบริหารทุกท่านนะครับ และพี่ๆสทนะครับเรียนเชิญขึ้นบนเวทีเลยนะครับ
โอ้แต่สวยมากเลยสวย
เราจะกล่าวต้อนรับนักวิ่งนะครับ แล้วก็กล่าวเปิดนะครับในการจัดงานวิ่งเปิดเมืองพลพิสัยบั้งไฟพญานาคโลกนะครับ
นักวิ่งมาเยอะแยะเลยนะครับอ่ะมาเดินก่อน เดินวอร์มเดินวอร์ม ก็เตรียมนะเตรียมเปิดงาน
10 กิโลครับ10กิโลครับ10 กิโลเรียนเชิญเลยครับ10กิโล
จะ คุณหมอมิวนะฮะท่านแพทย์หญิงดรจิตาภาสุนทรธนากุลนะครับมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับท่านเป็น ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับมาพร้อมด้วยคณะบริหารของ และสภาและสมาชิกสภาของเทศบาลตำบลโพนพิสัยมาร่วมในครั้งนี้นะตอนนี้กล่าวเปิดงานไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอนะฮะเดี๋ยวรอกดแตรนะครับ ให้ เปิดจุดวิ่งนะครับ ปล่อยนักวิ่งนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่ประมาณ5นาทีนะครับตอนนี้ ชุดแรกจะเป็น10กิโลเมตรนะครับ กับวิ่งเปิดเมืองพลพิสัยบั้งไฟพญานาคโลกมินิมาราธอนนะครับ5ตุลาคม 2568 อีก6 นาทีจ้าอ้าวนี่5กิโลก็รอก่อนนะแต่
อีก6นาทีครับอีก6 นาที 10 กิโลครับพี่ 10กิโลครับ 10 กิโล ตามห้องน้ำมีไหมครับพี่ตามที่จอดรถมีไหมครับมีไหมครับ
10 กิโลเนี่ยมาพร้อม
อีก6นาทีนะครับอีก5นาทีครับอีก 5 นาท
มา อีก 5 นาทีครับอีก5นาที
ี 10กิโลครับ10กิโล10กิโลครับ10กิโลครับ10กิโล
มา
ตอนนี้10กิโลด้านนอกพร้อมหมดแล้วนะครับด้านนอกพร้อมหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เหลือแค่แสงพระอาทิตย์ครับขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับว่าจุดที่700เมตรนี้นะครับวัดจอมนางนะครับจะมีหลุมเยอะนะครับผมมาวางกลวยไว้หมดแล้วนะครับแต่ว่ายังมีพื้นที่ขรุขระอีกนะครับขอความกรุณาพี่ๆนักวิ่งทุกท่านนะครับลดความเร็วนะครับ
อันนี้10 กิโลนะครับนี่นักวิ่ง
ลดความเร็วนะครับแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ
อ๋อเรามีซูเปอร์แมนด้วยนะมีซูเปอร์แมนเข้ามา
ผ่านจุดนี้มาได้นะครับถนนดีหมดเลยนะครับ
นี่ นะ
อีก4นาทีครับอีก4 นาที
อีก 4นาทีจ้ามา
checkpoint ท่านไหนยังไม่ checkpoint ยกมือขึ้นนะครับท่านไหนยังไม่ checkpoint ยกมือขึ้นนะครับ รักษาสิทธิ์นะครับพี่รักษาสิทธิ์ของท่านนะครับท่านไหนยังไม่ checkpoint ยกมือขึ้นนะครับ ถ้าเข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับไม่มีการลายเซ็นของทีมงานนะครับจะถือว่าท่านไม่ได้ออกจากจุดไปตัวนี้นะครับ ยกมือได้พี่ยกมือนะครับไม่มีแล้วนะพี่เนาะ อีก3นาที9 8 7 6 5 4 3 2 1เชิญครับ
ไปตัว10กิโลเมตรนะครับชุดแรก
กลับตัวพี่กลับตัวมาครับพี่กลับตัวมาครับกลับตัวมาพี่กลับตัวมานะครับ กลับตัวมาเลยครับกลับตัวมาเลยกลับตัวมาเลยครับกลับตัวมาเลยครับ โอ้ขอบสุดยอดมากครับขอเสียงตบมือด้วยครับ
ไปแล้วนะครับมา ก็จะเป็น
เดี๋ยวรอต่อเลยนะครับ 5 กิโลครับ5 กิโลเรียนเชิญเลยครับ5 กิโลนะครับ
ชุดแรก 10 กิโล5 กิโลมาเลย 5กิโลมาเลยนะครับมา
เราจะขอปล่อยต่อสัก5กิโลนะครับ5กิโลนะครับ5กิโล5กิโลจะปล่อยตี 5:45เลยนะครับขอเลท5ทีนะครับ5กิโลนะครับ5กิโล เรียนเชิญแล้ว5กิโลเรียนเชิญเลยครับ5กิโลครับ 5 กิโลเรียนเชิญครับ5 กิโลครับ
นักวิ่ง5กิโลน่ารักมากเลยมาเป็นสีสันให้งานนะครับนี่
อีก 2 นาทีครับอีก 2 นาที 5 กิโลครับพี่5กิโลนะครับอีก 2นาทีครับอีก 2 นาที
งานวิ่งเปิดเมืองพลพิสัยและบั้งไฟพญานาคโลกมินิมาราธอนนะครับน่ารักมากเลย
5 กิโลเมตรครับอีก 2นาทีนะครับอีก2นาทีนะครับ5 กิโลเมตรนะครับถ้วยรางวัล60ใบเหมือนกันนะครับเท่ากันกับ10 กิโลนะครับ อีก2นาทีครับปล่อยตัวครับ 5 กิโลครับจากห้องน้ำหมดยังครับพี่อีก2กิโลเมตรนะครับเอ้ยขอโทษครับอีก2นาทีครับอีก2นาที
อีก 2 นาทีนะฮะเดี๋ยวเตรียม
เหมือนกันนะครับวิ่งไป30เมตรแล้วยูเทิร์นกลับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ครับด้านหน้ามี2คนครับ staff ครับมีอ่านเดี๋ยวยุนู่นฝั่งนู้นยุ เผื่อท่านติดถ้วยรางวัลนะครับ การรับถ้วยนะครับ1นะครับผมจะดูที่ bib นะครับว่ามีลายเซ็นว่าปล่อยตัวที่นี่หรือเปล่านะครับ2จะเป็น checkpoint นะครับเป็นหนังยางนะครับ5กิโลกับ10กิโลจะเป็นคนละสีกันนะครับ5กิโลกับ10กิโลเป็นคนละสีกันนะครับ ถ้วยรางวัลนะครับก็จะเป็นช่วงอายุ10ปีนะครับ1ถึง5
เดี๋ยวจะปล่อยนะปล่
9 8 7 6
อย5กิโลนะครับนี่
5 4 3 2 1เชิญครับ
โอ้5กิโลก็เยอะ
เดี๋ยวยูเทิร์นกลับมานะพี่ยูเทิร์นกลับมานะครับยูเทิร์นกลับมานะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับวิ่งผ่านหน้าเวทีครับสวยงาม มากนะครับปีนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ
5 กิโลไปแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวคุณหมอจากพี่ๆสเราเดี๋ยวรอมอบถ้วยอีกนะครับ
มีน้องๆ
ตอนประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับอีกชั่วโมงหนึ่ง
มาแล้วนักวิ่งมารับ เหรียญจากท่านสทนะครับท่านสทบังออนกายวงศ์นะครับวันนี้ออกงานเป็นทางการนะครับ โชแอลโชแอล <laughs> รับเอาจะรับเหรียญเลยครับผมครับจากท่านสทบังออนกายวงศ์นะครับจ้า รับเหรียญก่อนครับจ้ามาเชิญรับเหรียญก่อนนะครับพี่ครับเชิญรับเหรียญก่อนนะครับผมจ้ายินดีด้วยครับแล้วก็ไปลงทะเบียนนะครับ
เราสวยมากนะครับยืนยันว่าสวยจริงๆครับ
จ้า <laughs> แล้ว นี่ช่างภาพพร้อมเดี๋ยวเรารอเดี๋ยว มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วว้าวแซงมาเลยนี่ ยินดีด้วยครับมารับเหรียญด้านนี้นะครับ เย้เอาพี่น้อยโชคชัยยานยนต์
รับเหรียญที่รับเหรียญนะครับรับเหรียญเลยครับ
จ้าสู้ๆครับพี่น้อยรับเหรียญด้วยครับมาอ้าว
วันนี้ขาแรงมาเยอะมากนะครับ
นี่
27 นาทีนะครับ
หลายท่านก็มารอให้กำลังใจนะครับนี่มา เอาเหรียญเราไปลงทะเบียนนะครับ โอ้โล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 ตอนนี้นักวิ่งก็เข้าเส้นชัยกันมาเยอะแล้วนะครับเราก็เริ่มถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะครับบรรยากาศดีๆที่ริมโขงโพนพิสัยนะครับนี่อากาศดีมากเลยฟ้าสว่างแล้วนะครับมา นี่มาเป็นทีม น่ารักมากเลยนะครับมา ถ้าใครหิวก็มาทานอาหารได้เลยนะครับทาง ทีมงานก็จัดอาหารไว้รอแล้วนะครับนี่ถ่ายภาพสวยๆ เดี๋ยวเราก็รอให้กำลังใจหลายๆท่านที่ จะวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับมารับเหรียญ แล้วเดี๋ยวก็จะมีการมอบถ้วยนะครับมอบถ้วยรางวัล มาแล้วมาแล้ว นี่
น้ำดื่มอาหารอยู่ด้านขวามือนะครับมีแตงโมด้วยนะครับ
มาแล้วนะครับมาแล้ว
อยู่ด้านขวามือนะครับ10 กิโล10 กิโล M50
อันนี้10 กิโลนะพึ่งน้อยมาแล
ตามกวน้มาเรื่อยๆพี่
วนะครับโอ้น่ารักมากเลย
ถ้าถ่ายนี่คือวิ่งย้อนกลับหลังแล้วพี่
โอ้เขาวิ่ง 10 กิโลอ๋อวิ่ง5 กิโลเอามา
ครับผม
มาครบทุกคนเลยพึ่งน้อยแก๊งพึ่งน้อยน่ารักน่ารัก
คือวิ่งตามกวนมาเรื่อยๆพี่
วินมาแล้ววินมาแล้วมารับเหรียญเลยนะครับ
เราจะเลี้ยวขวา มาเลยมาจุดนี้มันเกือบโลนึงที่ไปเลี้ยวขวาลง
นี่เป็นทีมเป็นทีมสุดยอดเลยครับมาแล้วมาแล้วนักกีฬาของเรานะครับมา เดี๋ยวรอ
ก็วิ่งตามแนวกวนมาเลยครับวิ่งตามแนวกวนมาเลย
<laughs> ก็เป็นสีสันงานวิ่งนะฮะน่ารักมากมีรางวัลแฟนซีด้วยนะครับนี่มีรางวัลแฟนซี อ่ะ โอ้ น้อง เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยคนเก่งคนเก่งครับโอ้เก่งจังเลยสู้ๆครับ โอ้คนเก่งคนเก่ง เป็นการมอบรางวัลนะครับรุ่น5 กิโลเมตรนะครับกับวิ่งเปิดเมืองพลพิสัยบั้งไฟพญานาคโลกมินิมาราธอนนะครับ
ลำดับที่2นะครับ
นี่มา
อาสาสมัครทหารพรานวิวัฒน์หัดรักษานะครับ
ครับผม
เดี๋ยวยืนรอข้างบนก่อนนะครับเดี๋ยวรอถ่ายรูปรวมก่อนนะครับ
5 ตุลาคม 2568 นะครับ ก็ท่านรองนายกนะครับท่านโชคชัยปานศรีนะครับ
และลำดับที่1นะครับคุณจตุรงค์แสงกล้านะครับ
เป็นผู้มอบถ้วยรางวัลให้นะครับ
เดี๋ยวท่านลองมอบอีก2รุ่นนะครับท่านรองนะครับ รุ่นต่อไปจะเป็น5กิโลเมตรนะครับ M50 นะครับรุ่นต่อไปนะครับจะเป็น5กิโลเมตร M50 นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปตรงกลางนะครับ ทั้ง5ท่านนะครับ ท่านรองยืนตรงกลางนะครับท่านรองนะครับ เดี๋ยวภาพรวมกันนะครับ โอเค
นี่ก็รับรางวัลนะครับใน 5 กิโลเมตร
5 กิโลเมตร M40 นะครับ
ซุปเปอร์แมนนะครับซุปเปอร์แมน
ลำดับที่3ครับคุณวรชาติวรเสนีครับผม
เชิญรับรางวัล
จากนาคารันเนอร์จังหวัดหนองคายนะครับ
เย้
นาคารันเนอร์นะครับ ลำดับที่2ครับคุณเอกลักษณ์นันทมีชัยนะครับ นี่นักวิ่งประจำเลยนะครับไปทุกสนามนะครับ ไม่เคยขาดเลยนะครับ ลำดับที่1ครับคุณอมรินทร์ ชินนทานนะครับ ลำดับที่1ครับ5กิโลเมตรนะครับ40ถึง49ปีชายนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันครับเนี่ยขยับมาด้านนี้คนหนึ่งครับผมเดี๋ยวเดินก้าวมาด้านหน้าอีกก้าวหนึ่งครับ เดี๋ยวท่านสทอยู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับอยู่อีกรุ่นหนึ่งครับ
รุ่นอายุ60 ปีหญิงนะครับ
ทีมรักสุขภาพอำเภอเฝ้าไร่นะครับลำดับที่ 3นะครับ
5 กิโลเมตรนะครับมาแล้วโอ้มีแต่คนแข็งแรงเก่งๆนั้นเลยนะครับมา นี่
ลำดับที่2รับไปแล้วนะครับ ลำดับที่1นะครับคุณตุ๊กสัตนันท์ครับจากอุดรธานี
อันนี้ลำดับที่1นะครับรุ่นอายุ60ปีประเภท5กิโลเมตรนะครับพลพิสัย วิ่งเปิดเมืองพลพิสัยบั้งไฟพญานาคมินิมาราธอนนะครับ
เดี๋ยวพี่วันอยู่อีก2 รุ่นนะครับพี่วันครับ รุ่นต่อไปจะเป็น5กิโลเมตรหญิงอายุไม่เกิน19ปีนะครับรุ่นต่อไปนะครับ5กิโลเมตรหญิงอายุไม่เกิน19ปีนะครับ เดี๋ยวก้าวเข้าไปก้าวหนึ่งครับเดี๋ยวก้าวมาอีกอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลงครับก้าวเข้ามาอีกก้าวหนึ่งครับ